เฮ้ย อีผู้หญิงนี่แน่นอน ม็อกหัวเลย นี่
Be hard pressed to do the same in my young
จัดสรรเหยื่อใหม่มาให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Yoneru Channel คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Murderous Pursuits นั่นเอง เกมไล่ล่าเป็นเกมสนุกดีนะ ถ้าเล่นกับเพื่อนๆก็น่าจะสนุกขึ้นไปอีกนะฮะ ถ้าเล่นคนเดียวก็สนุกคนเดียวนะครับ อยากให้อะไรนะคนไทยแอดมาหน่อยสิ มีนโอ้ไหน ผู้เล่นเตรียมพร้อม 8/8 แล้วนะฮะ มาดูกันว่าเราจะถูกล่ามากหรือเราจะล่าเขาได้มากนะ โอ้โห เกมนี้คือผมแบบรู้สึกแค่แบบว่า มันจะยากตอนเลือก target นะ เวลามันเดินเฉียดกับ NPC แล้วมันต้องเขาเรียกไงอ่ะมันต้องไวกว่า หรือมี trick อะไรบอกผมหน่อยนะฮะ เม้นบอกผมหน่อยนะฮะ โอ้มึงหัดเล่นนะครับ มันจะเลือก target ยังไงนะ ตอนนี้คือผมหมุนหน้าจอเลือก target เอานะ เฮ้ยทำไมของผมมันค้าง 80% โหเวรกรรม
A little maneuver you learned down the docks, I fancy.
จิ้มก็ไม่ได้ เห็นไหมคุณเห็นไหม เนี่ยมันต้องเดินเข้าไปใกล้ๆอ่ะเอาเลยเว้ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเหยื่อของคุณอยู่ชั้นบน ตอนนี้เหยื่อมันลงมาแล้ว ผมว่ามันโดนอยู่ตรงนี้ ใกล้เข้ามาแล้ว แถวนี้แหละ เฮ้ย อีผู้หญิงนี่แน่นอน ม็อกหัวเลย นี่
Be hard pressed to do the same in my young days.
จัดสรรเหยื่อใหม่มาให้ด้วยนะจ๊ะ ดูนะ hunter เราอยู่ตรงนั้น เราต้องกด Q นะเพื่อหนี hunter นะครับอ๋อเหยื่อผมเราเดินหนีไปแล้วนั่นฮะนั่นคือ hunter มันเดินมาหาผมแล้ว ผมจะไปเกรียนมันหน่อยฮะนี่ไงกดฮะ แล้วเขาจะกด skill ไม่ได้ แต่เขาก็ไล่เราได้อยู่ดี เฮ้ย มันเป็น bot หรือเปล่าวะ ปกติถ้าเป็นคนมันต้องไล่ตามเราแล้วนะ ตอนนี้ เหยื่อเราเดินมาทางนี้ฮะ เราต้องกด F เพื่อปลอมตัวไปตีหัว เฮ้ย hunter มัน เดี๋ยวพักก่อนนึงมีคนไล่ผมละ ไอ้นี่หรือเปล่าวะ ต้องกด Q เพื่อวิ่งหนี ไอ้นี่แน่เลย
Boo to you, you goose.
เอ้าไม่ใช่
Boo, boo!
ผมถูกเปิดเผยตัวแล้ว อีผู้หญิงนี่แน่นอน
Gracious me,
อ้าวแพ้ครับโดนสวน
wonders will never cease. I believe your quarry is finally getting the hang of it.
วิ่งเลยฮะ อีนี่แน่นอน อ๋อเหยื่อจะถูกเปลี่ยนไปครับ เฮ้ยผมทำอะไรของผมวะเนี่ย
As you have yet to learn, that is not how one deports oneself.
ใช่ป่ะ ใช่ดิ ไอ้นี่แหละ
A fumbled attack at this stage in the game might as well throw never mind.
เอา โอ้มือ โดนแล้วตาบเรียบร้อย
Back to the hunt, eh? Tally-ho!
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมฉัน ถึงทุบเขาไม่ได้เลย ฉันโดนทุบแล้วทุบอีกทั้งๆที่ฉันก็รู้ ว่าคือมันนั่นแหละ แต่ก็ทุบมันไม่ได้เลย ต่อฮะต่ออย่าได้ท้อใจ เริ่มใหม่ได้ฮะ ไอ้นี่แน่นอนครับอาบัง นี่เลย ไอ้บัง ม็อกหัวหนึ่งที
Another success, eh? The ship's surgeon's going to love.
ที่สามด้วย สงสัยจะไม่ทันว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหยื่ออยู่ชั้นบน บนหัวเรานี่เอง ถ้าสีแดงให้กด F เลยนะครับ พร้อมจะวิ่งนะ จริงผมก็ไม่อยากวิ่งเท่าไหร่ จริงๆผมก็ชอบวิ่งนะแต่ไม่อยากวิ่ง เหนื่อย ใครไล่ผมวะ มาแล้วฮะอีเสื้อแดง ดิ่งมาหาผมเลย เดินกลับไปแล้ว นั่นไง นั่นไงฮะ อยู่ข้างหลัง นี่แน่
Oh dear,
เอ้า
your jubilee has ended somewhat quicker than expected.
ผมกดใส่มันแล้วนี่ ทำไมมันถึงต่อยผมได้ เวรกรรม เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน skill ใหม่ซะละ บ้า ผมจะไม่สนใจแล้วฮะเปิดเผยตัวหรือไม่เปิดเผยตัวนะฮะตอนนี้ ผมจะต่อยดะ ใครมาใกล้ต่อยแม่งหมดเลยนะครับ วิ่งเลยฮะวิ่งไล่แม่งเลยฮะ เอาสิวะไอ้งามไส้ มา เปิดเผยตัวแล้วมา
If they're going to hunt,
ไอ้งามไส้ไป
they really mustn't take their eye off the prey.
อย่าเกียน ผมว่าตบ
Now, now, that's no way to make it off this ship alive.
เฮ้ย เวรกรรม
I fear rehabilitation in Bedlam really does leave a lot to be desired.
บอกหัวให้ กระเด็นกระดอน เฮ้ย เซ็งเป็ดจริงๆสกิลไม่ได้ใช้มันแล้ว เหยื่อไม่มาสักทีวะ โอ้ใจร้อนนะเนี่ย ใจร้อนนะเนี่ยเหยื่อนั้นอยู่ชั้นล่างอีกทำไมมันชอบเหยื่ออยู่ไกลๆวะ ดูดิกว่าจะเดินจากนี่ไปนู่น30 วิมันจะได้ไหมล่ะ งามไส้จริงๆ โหแล้วมันอยู่ตรงนู้น มาไล่กูนี่มา19 วินาที เหยื่ออยู่ชั้นเดียวกัน คนนี้แหละ ม็อกหัว โอ้
Well, these Jubilee celebrations were certainly more stabby than I expected.
หมดเวลาพอดีเลย โอ้ ยดูมันดิ ได้ที่เท่าไหร่เนี่ย มันแน่นอนอยู่แล้วฮะเรา ไม่สามารถที่จะ ปิดฉากมันได้โดนมันปิดฉากเอาวะอย่างน้อยก็ได้ที่3แล้ววะ กับค้อนม็อกหัวหนึ่งทีนะโอ้โห level up 10แล้วนะครับผม โอเคครับถ้าเพื่อนๆสนใจเกมนี้นะฮะสามารถที่จะโหลดมาติดตั้งเล่นได้นะครับผม สนุกดีนะครับผม add มาเป็นเพื่อนผมด้วยนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากครับเราติดตามคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ